สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์หลินเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เต็นท์ตุนกับตังนะคะ วันนี้หลินบอกเลยว่าหลินพามาชมรถกระบะนะคะ สายลุยสายแต่งซิ่งมีหมดเลยนะคะ บอกเลยเริ่มต้นนะคะ วันนี้บอกเลยกระบะเนี่ยเริ่มต้นผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ Mitsubishi Triton นะคะ เรามีหลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Triton Vigo นะคะเชฟก็มีนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเรารับจัดนะคะ เต็นท์ไหนไม่รับจัดของเรารับจัดนะคะ เป็นเชฟโรเลตนะคะ สีแดงสวยแต่งนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนเป็นกระบะรุ่นไหนนะคะ ทัก inbox มาเลย หรือ add ไลน์ตามลิงก์เดี๋ยวหลินจะปักไว้นะคะ แล้วก็ราคาเดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียดข้างในนะคะ ลูกค้าเพียงแค่เข้ามาสอบถามหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวหลินมีโปรโมชั่นพิเศษให้เนาะของเราเต็นท์เราบอกเลยว่ารับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเท่านั้นเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ไปที่ไหนรับประกันให้น้อยนะคะ ของเรา warranty ให้ สอง ปีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลินมาขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ